มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วน ปานปรีย์ยื่นหนังสือลาออกหลังหลุดเก้าอี้รองนายก ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายหลังจากที่ราชกิจจานุเบกษาได้มีการประกาศรายชื่อคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ชุดใหม่ในรัฐบาล ของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดนายปานปรีย์ พหิทธานุกร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศได้ทำหนังสือยื่นถึงนายก หลังถูกปรับพ้นเก้าอี้รองนายกและให้เหลือเพียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอย่างเดียวค่ะ โดยนายปานปรีย์ระบุว่าขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ โดยเนื้อหาในหนังสือระบุนะคะว่า ตามที่ได้มีการปรับคณะรัฐมนตรีบางตำแหน่งและปรากฏว่าผมยังคงดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอยู่เพียงตำแหน่งเดียวเท่านั้น ผมมีความประสงค์จะขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และทุกตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเปิดทางให้ท่านอื่นเข้ามาดำรงตำแหน่งแทน สาเหตุของการปรับผมออกจากรองนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ผมเชื่อว่าไม่เกี่ยวกับผมไม่มีผลงานแน่นอน เพราะว่าผมทุ่มเทการทำงานด้านต่างประเทศและก็เศรษฐกิจระหว่างประเทศ และตั้งใจทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตที่เป็นที่ประจักษ์ มีนักลงทุนต่างชาติสนใจมาลงทุนมากขึ้น ตามที่รัฐบาลเองได้แถลงการผลงานไปแล้ว จนสามารถตอบสนองต่อนโยบายของทูตเศรษฐกิจเชิงรุกอย่างเด่นชัด วันนี้ไทยหวนกลับมาขึ้นบนจอเรดาร์ของโลก มีมิตรประเทศเพิ่มขึ้นและมีการลงทุนต่างชาติสนใจมาลงทุนในไทยมากขึ้น นอกจากนี้การให้ความสำคัญกับคนไทยในต่างประเทศเองผมยังไปเจรจาด้วยตัวเอง เพื่อนำคนไทยผู้ถูกจับเป็นตัวประกันในอิสราเอลกลับไทยได้ถึง ยี่สิบสาม คน แรงงานไทย แปดพัน คน และจากเมียนมาอีก หนึ่งพัน คน เปิดวีซ่าฟรีกับหลายประเทศเพื่อคนไทยมีความสะดวกในการเดินทางมากขึ้น การให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ชาวเมียนมา ฟื้นความสัมพันธ์กับอาเซียนสหภาพ อี ยู อินเดีย และประเทศมหาอำนาจทั้งสหรัฐอเมริกาและจีน จนเกิดการเจรจาลดความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์โลกในประเทศไทยอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ